สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับว่าจะมาเล่น map อะไรนะลืมชื่อไปแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ map Cooking Simulator นั่นเองนะครับทุกคน วันนี้คือปกติเนี่ยเราเคยเล่น map ไม่ใช่เราเคยเล่นแบบแล้วนะ เราเคยเล่นเกม Cooking Simulator ไปแล้วนะครับ คือใครไม่ที่ไม่เคยดูนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ ใน Cooking Simulator ในช่องผมนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาเล่นเกม Cooking Simulator นะครับ เราจะมาเล่น map Cooking Simulator นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคครับผมมาแล้วครับ อุ้ย อุ๊ยอะไรอะอะไรเหรอ อุ้ยข้าวผัดกะเพราด้วย เคลมสถานที่ Pick up food pick up food จิบเนื้อ ว่าจริงว่าเหรอเนี่ย หม้อ โอ้โห cooking 7 วิ 4 3 2 1เอาเป็นแบบนี้นี่เองนี่นา โอ้ ไปเซิร์ฟแล้วนะครับ โอ้ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ อ๋อ เย้ เคลมแล้วเรียบร้อย ต่อมานะครับ แล้วก็ไปหยิบอาหารนะครับ แล้วก็ไป ที่หม้อของเรานะครับ ไปที่หม้อของเรานะครับ แล้วก็ใส่อาหารลงไป เนี่ยครับต้มหม้อต้มหม้อร้านของเราที่แบบ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วใช่ไหม ทำไมหยิบไม่ได้ฮัลโหล แป๊บนึงนะครับ เกิดบั๊กอะไร อ๋อ ต้องใส่ให้ครบ5อย่างถึงจะทำงานโถเอ้ย มาแล้วครับ เย่หยิบอาหาร หยิบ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  โอ้เต็มแล้ว ใส่เลยครับ มาดูกันว่าจะไม่ได้เมนูอะไรได้เมนูอะไร ตื่นเต้น รูปยูได้พาย พายเอเบลยู เย่ขาย เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ไปเอาอาหาร อาหารจะหมดแล้วช่วยด้วย โห หยิบแต่บานาน่าทั้งนั้นเลยนี่ หยิบแต่กล้วย เสร็จแล้ว ได้มาขายอีกแล้ว ชีฟนี่มาเสิร์ฟถึงที่เลยครับ กลับมาครับ แล้วก็หยิบอาหารครับ โอ้ยเต็มพอดี มันก็ว่าจะไม่ได้เมนูอะไร เมนูพิสดารแน่เลย ชัวร์เลย ชัวร์เลยนะครับผม โอ้โห ได้เมนูไก่ ไก่มันซีฟู้ดแน่ เสิร์ฟครับ โอ้ย ซื้อข้าวซื้อถั่วอะไรไข่ให้หมด ซื้ออะไรให้หมดเลย ทำอาหารให้ลูกทานโภชนาการที่ดี อุ้ยได้พาย พายรสอะไรเนี่ย onion กระเทียม อึ๊บ ก็เต็มแล้วอ่ะ ไม่ได้ซูชิอ่ะ ชีพนี่ทำอาหารทำอาหาร อุ้ยได้เมนูอะไรเนี่ยโหน่ากิน เมนูสุดท้ายละกันนะ เมนูสุดท้ายอยู่นี่ เต็มพอดีเลย อุ้ย ให้ของขวัญมาด้วย อุ้ยได้เมนูเดิมแฮะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้กันนะครับ บ๊ายบาย